เอาละเออเราจะได้รู้แล้วนะว่าหนูฮกซุนกลายมาเป็นมาอยู่ในแก๊งโอรสอะไรคือมันคาบเกี่ยวในเรื่องนี้ใช่ไหม
เนี่ยมันต่อเนื่องเลยเรามาปุ๊บมาเจอพวกมันเนี่ยไอ้ตูนพี่พวกมันพี่ตูนสวัสดีครับเฮ้ยนี่เพื่อนกูชื่ออะไรไอ้นี่ไอ้หนูเพื่อนกูพี่หนูสวัสดีครับพี่หนูสวัสดีครับบอกเออสวัสดีสวัสดี
เอาละ เอาละมา
ไอ้เหี้ยแม่งยกมือไหว้หมด
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจจะมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำนะคะ
ฝากกดติดตามช่อง YouTube กาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่ด้วยนะครับเพื่อมุ่งหน้าสู่หนึ่งล้าน subscribe และฝากกดติดตามเพจกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารและการอัปเดตทางช่องเรากดลิงก์ไปใต้คลิปนี้เลยครับขอบคุณครับ สวัสดีครับต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่และตรงที่ผมยืนอยู่ด้านหลังผมนี้ก็คือร้านแทททูมดเอ็กบางแคเป็นร้านเพื่อนรักผมเองแต่ไม่ได้มาถ่ายมดเอ็กบางแคนะครับแขกรับเชิญของเราในวันนี้น้องๆหลายคนรอคอยมานานมีคนพูดถึงเขาเยอะมากแม้กระทั่งผมเนี่ยแหละนะครับว่าเจอเขาตั้งแต่สมัยอยู่สถานพินิจและตัวจี๊ดด้วยเป็นโอรสรุ่นหนึ่งเลยนะครับเอาง่ายๆเป็นเพื่อนซีปาโอรสซีตีโอรสแล้วที่แน่ๆเขาคิดกันไว้ว่าคนคนนี้ไม่น่าจะมีชีวิตรอดออกมาได้แต่ก่อนที่จะไปพบกับเขานะครับกราบวอนสปอนเซอร์นะครับที่ดูอยู่หรือที่ทำผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับเครื่องดื่มน้ำหอมอาหารผลิตภัณฑ์อะไรก็แล้วแต่นะครับเข้ามาในช่องผมมาเป็นสปอนเซอร์ให้ผมหน่อยนะครับโอเคเดี๋ยวผมพาไปพบกับเขาเลยดีกว่าสำหรับแขกรับเชิญของเราในวันนี้ไป แล้วกูนัดมึงถ่ายอ่ะหนู
อ้าว
ก็บอกมึงจะมา
จะสักก็จะสักถ่ายก็จะถ่าย
เอ้า
กูงงแล้วเนี่ย
มึงบ้ากันเปล่า
ร้านสักมึงก็จริงมดเอ็กแต่วันนี้กูนัดมันถ่าย
มึงจะตายมึงจะสักมึงถามหุ้นส่วนกูก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวนะมึงจะมึงจะตายดิกูตัดตัด
ไอ้เหี้ยกูรู้ไปหมดแล้วไอ้แม่มึงมึงจะทำอะไรหลายๆอย่างทีเดียว
คายลิ้นก่อน พอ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 ไอ้เหี้ยไม่เอากูจะกูจะถ่ายวันนี้ตั้งใจมาถ่ายอืม
จะ ถ่ายถามหุ้นส่วนกูก่อนว่าไง
แล้วแต่พี่เลย
เจ้าของร้านเหมือนกัน
ขอดูหน้าหน่อย
ต่อเลย
โอ้โห นี่อ่ะที่แปะดูดแหนมอ่ะ
บ้า กูเออ
แปะแทททูอ๋อนี่อ่ะหุ้นส่วนเหรอ
ใช่พี่แททูแททูแททู
ตกลงจะจะถ่าย
จะถ่าย
ยอดไอ้เหี้ยเอาเอาเอาถ่ายก็ถ่ายเลิก
ต้องถ่าย และแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะครับนั่นก็คือหนูวีรยุทธ์ฮกซุนหรือหนูโอรส
ฉันก็เป็นแค่คนเล่าเรื่องราวเรื่องของคนที่เคยอยู่ข้างใน ประสบการณ์ชีวิตที่เคยผิดพลั้งพลาดไปในวันก่อน ไม่เคยคิดให้ใครลองทำตามแค่อยากให้มันเป็นอุทาหรณ์
ก็เฮียกูต้องอุ้ย
พื้นที่กูร้านกู
ครับ
ถ่ายงานร้านกู
ครับ
ช่วยทำมาหาแดกด้วย
ครับเพื่อน ครับเพื่อน
นะ
เมื่อกี้แบบหนอนเลยนะไม่ได้เพี้ยนะหนอนเลย
สกิดสกิดทำมาหาแดกด้วยนะ
อ๋อ
ร้านก็ร้านกูคอนเฟกหวานมันอร่อย
หมดเอ็ก
มดเอ็กบางแคมึงลองกินดูเปิดเออ
เออเอออืม
อย่าหาว่าอร่อยไม่จริง บางแคเทอร์ไทยตลาดแตกหมด
เพราะว่าเขาสั่ง
เขาเฟี้ยงหัวแตกเลย โอ้โหแตกทั้งตลาดเลย
เฮ้ยมันหืนหืนวะ
ไม่มีเหลือการันตีความอร่อยกรอบมัน
เฮ้ยอร่อยอร่อย
นะ
อร่อยอร่อย
อร่อยหวานอร่อยกรอบ
โลโก้นี้สั่งได้ทางช่องทางรู้ๆอยู่
ที่ไหน
Facebook มดเอ็กบางแคกับมดเอ็กเพชรสันทัศน์
อืม
เอ่อติดต่อ inbox ได้เลย
inbox ได้เลย
แต่ระวังเฟซปลอมนะ
อ่ะกำลังจะพูด
ระวังเฟซปลอมเยอะมากยังไงถ้าไม่มั่นใจโทรมาก่อนได้เลยโทรมา
อืม อืม วิดีโอคอล
วิดีโอคอลแล้วจะเห็นหน้าหล่อๆอย่างเรา
อืม
นะเออ
โอเคอร่อยอร่อยอร่อยจริงเดี๋ยวขอจับสถานที่นั่งคุยกับหนูโอรสหน่อยครับ พบกับแขกรับเชิญของเราเลยดีกว่าหนูฮกซุนเฮ้
ผมชื่อบอลครับผมชื่อบอลครับผม
เป็นใครเนี่ยคุณเป็นใครกันเนี่ย บอล
ครับผม
คุณเป็นใครครับ
ไอ้ก็เป็นข้าบ้านฝั่งนนท์นะครับผม
พ่อบ้านต่างตนแล้วมานั่งทำอะไรครับ
อ๋อพี่ใครหือก็ใส่ครับผม
พี่เอ็กซ์ให้มาถือคอนเฟก
ครับผม
โอ้โหบอลชอบตั้งต่างตนถือคอนเฟกให้พจน์เอ็กซ์เดี๋ยวพี่จัดการเองครับ
ครับผม ครับผม ครับผม
ขอบคุณมากครับน้องบอลเอ๊ะเอาใครมาให้กูเนี่ย
ครับผม
เอ้าเข้าไปได้ยังไงอ่ะ
กูเอาไอ้หนูตอนอันต่างตนก็บอก
บ้านแบบตน
อืม
ครับบ้านสองคน
ตอนตอนไหนอ่ะโอ้โหไอ้เหี้ยกูก็ไม่ไหวแล้วไปแล้วไป โอ้โห
ไป
เอ้ย
ไปไป เอาละครับโอ้โหอันนี้ตัวจริงนะหนูฮกซุนก่อนอื่นแนะนำตัวชื่อจริงก่อนเพื่อน
ผมวีรยุทธ์ฮกชุนหรือหนูฮกซุนหนูโอรสครับผม
เออบอกว่าเป็นต้นแบบที่เราทำให้อาร์ตโอรสแบบว่าเกเร
ต้นแบบ ใช่
ปาโอรสก็พูดถึงตีโอรสก็พูดถึงบรรดาแก๊งโอรสนี่พูดถึงหนูฮกซุนหมดนะวันนี้เราจะมาเปิดประวัติกว่าจะเป็นหนูฮกซุนในวันนี้ผ่านอะไรมาบ้างก็เริ่มแต่วัยเด็กเลยเพื่อนนะเกิดเลยดีกว่าเป็นคนเกิดที่ไหน
เกิดศิริราชแต่ไปโตที่บ้านแพ้ว
พ่อเป็นคนที่ไหน
พ่อบ้านแพ้ว
พ่อเป็นคนบ้านแพ้ว
ใช่
แม่
แม่ระยองพ่อเป็นทหารกรุงเทพแล้วก็เลยเกิดศิริราช
มาเจอแม่ได้ไง
น่าจะไปเจอกันวงไพ่ <laughs> ไปเล่นไพ่แล้วก็ไปเจอกันไปปักกันยังไงไม่รู้ก็เลยมีเราคนเดียวลูกกับพ่อเนี่ยแม่นี่นะคนเดียวแต่แม่มีลูกมาแล้วสี่คนพี่บอยอ่ะบอยมังกรแดง
บอยมังกรแดงถ้าใครทีนี้พอเขามีเราเกิดขึ้นมาตอนนั้นก็อยู่ที่วัดหงส์ลืมตาอ้าปากมาก็
เสียไปแล้ว วัดหงส์
วัดหงส์เลย
วัดหงส์เลยวัดหงส์ได้ประมาณสามขวบมาเอาเราไปไปอยู่บ้านแพ้วแล้วก็ไปเรียนที่นู่นเกเรไปเรียนใช่ไปเกปหก
เกเรตั้งแต่ป เกเรเลย
เพื่อนแม่งชอบแกล้งย่าบอกว่าถ้าโดนแกล้งมาอีกนะจะตีเอาโดนแกล้งแล้วก็ฟ้องย่าไง
อ๋อ
กลับบ้านแล้วก็ฟ้องย่าไม่ได้แล้วให้ย่าตีไม่ได้เอาเราก็ต้องแก้เดี๋ยวทีเนี้ย
อ๋
มึงแกล้งกูไม่ได้แล้วนะย่าสั่งมาแล้วนะ
แล้วพอเราบอกมันมาแกล้งเราไหม
แกล้ง
เออแล้วไง
แกล้งเราก็จัดเดต่อยกับมันเด
เออ
ต่อยเขาหมดจนหลังไม่มีใครต่อยแล้วต้องไปต่อยกับโรงเรียนอื่น
เพราะว่าแค่คำพูดย่าคำเดียว
อย่าจะกลัวย่าตี
นี่นะที่มาที่ไปก็เลยทำให้หนูฮกซุนเนี่ยเกเรตั้งแต่ปหก
กลัวย่าตี แต่ก็โดนนะโดนเหมือนกันนะสู้ไม่ได้ก็โดนนะโดน
มีมีตัวเล็กกว่าตัวใหญ่กว่า
ใช่ส่วนมากก็จะโดนเรื่อยแต่ก็สู้
อืม
สู้ไว้ก่อนสู้ไม่ได้กัด
กัดเลยเหรอ
เด็กๆกัดอยู่แล้วกัดแม่งเลยกูสู้ไม่ได้อะ
อืม
วิธีเดียวกัดแขนกัดขากัดไปก่อนรันแล้วก็กัด
อืม อืมอ่าแล้วจบปหก
จบป หก ต่อม หนึ่ง
ที่
วัดธรรม
วัดธรรม
ใช่ตรงข้ามกันสอบก็ไม่ไปประถมนิเทศก็ไม่ไปไปวันโรงเรียนเลยอาจารย์เรียกเข้าไปเลยฝ่ายปกครองบอกทำไมไม่มาสอบประถมนิเทศก็ไม่มาบอกขี้เกียจมา
พูดกับอาจารย์แบบนี้เลยเหรอ
พูดเลยเอาแล้วผมเรียนห้องไหนหนึ่งทับหกห้องสุดท้าย
โอ้โห
ห้องบ๊วยเลยห้องบ๊วยเลยมีแต่ตัวเร็วๆทั้งนั้นเลยเก๋ๆทั้งนั้นโอ้โหไปแล้วก็ไปเจอโจทย์นะ
เจอโจทย์สมัยไหนอ่ะ
โจทย์สมัยเนี่ยสมัยป หกไง
สมัยปหกอ่ะที่ต่อยกันแล้วต่อยกันเนี่ยเหรอ
ใช่เออ ใช่ที่จะทะเลาะกันตลอดเลยเจอกันอีกไปอยู่ห้องเดียวกันเอาแล้วกูงานเข้าแล้วสุดท้ายมาซีกันมาตีคู่กัน
อืม อ๋อ เออชื่อใช่ไหมคนนั้นคือใคร
ได้ชื่อโทนนานมากแล้วไม่เคยเจอเลยเพื่อนสมัยเรียน
มหนึ่งได้มีเพื่อนตีคู่แล้วก็คือโทน
ใช่ ขึ้นโรงพักด้วยนะ
เกิดอะไรขึ้น
กำลังเดินกลับบ้านไก่ตู่เพื่อนงานเป็นทอมไอ้ชัดมามันบอกว่าหน้ากูเหมือนพ่อมึงเหรอเราไปมองหน้ามันเนี่ย
เออ
บอกเอ้าทำไมมึงพูดแบบนี้เราก็หยิบกระเป๋าใช่ไหมกระเป๋าเรียนเราอ่ะมันมีฟุตเหล็กสมัยนั้นฟุตเหล็กกับสนับมือเราก็เลือกเลยฟุตเหล็กดีกว่าล่อไปสี่เข็ม
อืม โอ้โห
โอ้โหเสียไปสองพัน
ทำอะไรเขาอ่ะหยิบมาปุ๊บ
ไปฟันหัวเขากลับบ้านโดนตีไม้แขวนเสื้อนะ
อ่า
ตีขาแนวไปหมดเช้ามาอาจารย์ก็เรียกฝ่ายปกครองเป็นไงมั่งบอกเสียไป สองพัน ครับก็จะโดนพักการเรียนก็ขอเขาไว้ผมขอโอกาสครับครั้งหนึ่งเขาก็ให้เขาให้เรียนต่อ
อืม เพื่อนเนี่ยยังอยากคิดที่จะเรียนต่อถูกไหมก็เลยขอเขาเรียนแต่เกเรก็เกเรไปด้วยในความเกเรก็อยากเรียนด้วย
เรียนต่อตอนนั้นอยากเรียนใช่ อยากเรียนด้วย
อ่าไอ้สองพันนี่ค่าอะไร
ค่าเนี่ยสี่เข็มไหม
ให้เขาไปทำแผลเหรอ
ให้เขาไปทำแผล
โอ้โห
สี่เข็มเข็มละห้าร้อยนึกว่านักมวย ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเอาไอนาซีนแตกอะแตกเข็มละห้าร้อยโดนไปสี่เข็มสองพันโอ้โหอาตีชิบหาย
แอนตาซินเหรอ นึกว่ามีแต่บนเวทีอะที่ไหนได้
เออ ที่ไหนได้
ชีวิตจริงก็จริง
ชีวิตจริงก็โดน
แล้วก็ได้โอกาสเรียนต่อ
แต่เรียนได้ไม่นานก็โดนไล่ออก
อีกแล้วต้องมีเหตุ
เราอยู่โรงเรียนเราชอบถ่ายตังค์ใช่ไหมเฮ้ยห้าบาทดิสิบบาทดิถ่ายหมดมหนึ่งมสองมสามถ่ายหมด
อืม ให้ไม่ให้ก็ได้ไหมเหรอ
ได้
เขาให้ทุกคนป่ะ
ไม่ให้ทุกคนบางคนก็ไม่ให้
เออ อ่าแล้วถ้าคนไม่ให้อ่ะ
ไม่ให้ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวครั้งหน้าค่อยให้เดี๋ยวครั้งหน้าค่อยให้
นึกว่าไม่ให้ปุ๊บฟุตเหล็กหรือสนับอ๋อไม่เหรอ
ไม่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 ในโรงเรียนเราจะไม่ไม่อะไรกับใครเพราะว่าเราเรียนโรงเรียนเดียวกันเนี่ย
อ่ะนี่อ่ะ
เขาเป็นรุ่นพี่ด้วยที่โดนไล่ออกอ่ะวันนั้นโดดโดดคาบเรียนไปนั่งคุยกับแฟนเด็กมสาม
เราตอนนั้นเราอยู่มหนึ่ง
มหนึ่ง
มีแฟนมสาม
มสามเขาชอบเรานะ
นี
เขาก็เห็นหน้าเราเขาเอากุหลาบมาให้เราเลยนะ
่ นี่
ไม่ธรรมดา
สุดยอดว่ะ
เขาก็มาเนี่ยแล้วเราก็โดดคาบเรียนใช่ไหมวันนั้นเขาประกาศชื่อเรียกเราวียุทธกชุนฝ่ายปกครองเราก็บอกแฟนเราเดี๋ยวมาแฟนเราบอกไม่ต้องไปหรอกบอกไม่ได้เขาเรียกอาจารย์เรียกเดี๋ยวเรามาเราก็ไปเชิญผู้ปกครองเดี๋ยวเข้าไปในห้องฝ่ายปกครองปุ๊บเขาบอกเดี๋ยวเชิญผู้ปกครองนะบอกอาจารย์เรื่องอะไรบอกเราไปทำอะไรไว้ผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยผมแค่ไม่ได้เข้าเรียนคาบนี้เอง
อืม อ่า เหตุผล เราก็คิดว่าเรื่องนั้น
ใช่เราไปถ่ายเงินใครบอกผมไม่ได้ถ่ายเงินใครเลยก็เนี่ยเขามาฟ้องว่าเราอะไปถ่ายเงินเขาหนึ่งร้อยบาทสมัยก่อนอะห้าบาทสิบบาทใช่เราบอกไม่ใช่ผมแล้วบอกไม่ใช่ได้ไงอะก็เขามาแจ้งอะว่าเป็นเราเอาเบอร์หน่อยเบอร์บ้านหน่อยเราก็กดเบอร์บ้านย่ารับย่ามาที่โรงเรียนหน่อยอาจารย์เชิญย่าก็นั่งมอไซค์วินมาย่าเข้ามาเลยเขาไม่พูดเลยนะย่ามาถึงเขาบอกเดี๋ยวขอไล่ออกนะแค่เนี้ย
พูดเมื่อกี้บอกห้าบาทสิบบาทเองเออ พอย่านั่งปุ๊บ
เดี๋ยวขอไล่ออกนะ
ฝ่ายปกครองบอกเลยขอไล่ออก
ขอไล่ออกไม่มีโอกาสเลยงงเลยย่าก็ไม่ขอเราก็ไม่ขอเราก็งงเราไม่ผิดอ่ะออกก็ออกไม่เป็นไรเดี๋ยวเจอกู
พูดอย่างนี้มาทิ้งท้ายไว้
เราออกมานอกห้องเนี่ยนั่งเต็มเลยนะเพื่อนเต็มเลยนึกว่าเป็นห่วงเฮ้ยอยู่บ้านแพ้วชื่อโกนะ
เป็นไง อยู่บ้านแพ้วเรียกเรียกโกไม่ใช่เรียกหนูเพราะอะไร
เรียกโกไม่ใช่ เป็นญาติฝ่ายพ่อจะเรียกโกชื่อเล่น
อ๋อแสดงว่าเกิดมาเนี่ยหนูเนี่ยยังไม่ใช่หนู
ยัง
คือเกิดมาเนี่ยเขาตั้งให้คือชื่อ
โก
โก
ใช่แล้วทางแม่เนี่ยเห็นเราตัวเล็กเขาก็เลยเรียกหนู
อื
อ่าพอเราออกมาปุ๊บเพื่อนแม่งบอกอะไรว่าเราเนึกว่าเป็นห่วงนั่งรอเราเต็มเลยเฮ้ยเสื้อกูขอเฮ้ยกางเกงกูขอ
ม เออ แม่
รองเท้ากระเป๋า
อืม
เข็มขัดอะไรของพวกมึง
คุณนึกว่าจะแสดงแสดงความเสียใจ
เอ้ยมึงเป็นไงมั่งอาจารย์ว่าไงมั่งไม่แม่งขอเสื้อผ้า
เออ เออ โอ้โห
โอ้โห
เพื่อนรักมาก
มึงรักของกู <laughs> ไอ้ยังมึงไม่ได้รักกูเลย
เออ แล้วทำไง
เราก็ไม่ได้ให้บ่อยเป้อยู่ไหนมันก็ไม่ไม่เจอมันนะมีสองคนเป้กับเป็ดก็ก็เคยรู้จักกันแหละ
ที่เราถามหาสองคนนี้เพราะอะไร
เพราะสองคนนี้ไปแจ้ง
อืมรู้เลยเหรอ
ใช่คนชื่อเป้เนี่ยไปแจ้งคนชื่อเป็ดเนี่ยได
ซึ่งสองคนนี้เคยโดนเราไถ่ตังค์
เคยโดน
อ่า
เป้เนี่ยเคยโดนเขาเรียกห้องหนึ่งเป็ดเนี่ยได้ได้เพื่อนบอกเราก็ไปเลยไปเจอเลยข้างเรียนเราใส่เลย
แล้วข้อมูลมาอย่างไหน ในขณะที่ออกมาจากฝ่ายปกครองเลย
ออกมาแล้ว
แล้วก็ล่าไปเลย
โรงเรียนเลิกพอดีก็ออกมาเลยเล่นข้างวัดเลยเล่นตกน้ำไปเลย
เอาอะไรเล่นนะ
ต่อยสมัยนั้นต่อยฟุตเหล็กเราไม่ได้ใช้แล้วเราต่อยเพื่อนกันใช่เพราะว่ามันเป็นโรงเรียนเดียวกัน
คือดักต่อย แล้วดักต่อยสองคนเลยไหม
สองคนเป้ก่อนเจอข้างโรงเรียน
ปุ๊บก็ต่อยเจอแล้วต่อยเลยปุ๊บ
ต่อยเลยเขาก็โดดน้ำเลยนะเออ
โดดน้ำหนีเราไป
ใช่แล้วเราก็กลับบ้านไปเจอเป็ดที่ท่ารถนครปฐมเขาต้องไปขึ้นรถตรงนั้นเรา
อ่ะอีกคนนะ เราตั้งใจไปดักปะ
เราไม่ต้องดักเราเจอเลยเราเดินเข้าบ้านเสร็จเราเปลี่ยนชุดเราเดินมาเจอเลยเพราะเขาต้องขึ้นรถตรงนี้ทุกวันเฮ้ยเป็ดทำไมทำแบบนี้วะบอกเฮ้ยโกผมไม่รู้เรื่องนะเว้ยบอกเองอ่ะเป็นคนพูดอ่ะให้เป้ไปอ่ะใส่เลยใส่เสร็จก็พอ
อืม เขาสวนไหม
สวนดิรออะไรเขานักมวยเราได้เสร็จเราก็เจ้าไง
อ่า
เฮ้ยพอเออโอเคไม่เป็นไรจบเราได้ไงเราได้ก่อนเราแบบ
อ๋อ เขาก็ไม่ติดใจเราเหมือนกันเพราะว่าเขาก็รู้ว่าเขาเป็นคนที่
ไม่ติดไม่ติดไม่ติด ใช่ว่าเขาเขาได้จบไปเราก็ได้แล้วเอาแค่นี้แหละสบายใจแล้วก็มีอะไรก็ออก
อืม ก็สิ้นสุดยุติเลย
อดไม่ได้เรียน
ในการเรียนก็คือชั้นมหนึ่งเลยโอ้
มหนึ่ง มหนึ่งนิด
ที่เล่ามานี่คือถามจริงคือเจอมีปัญหาอะไรก็ชกมีปัญหาอะไรก็ต่อยเนี่ยคือเราเป็นนักตอนเด็กเป็นมวยเหรอ
ๆต่อย เคยซ้อมมวยกับครูสัน
ค่ายมวยเลยไหม
เขาเป็นเทรนเนอร์มวย
ตอนนั้นเราอยู่เท่าไหร่
สิบสอง สิบสามปหกอ่ะปหกมหนึ่งเนี่ยแหละประมาณเนี้ยเขามาชั่งน้ำหนักกันมาเปรียบมวยกันหน้าโรงพักโรงพักบ้านแพ้วสปอเราก็เดินเล่นอยู่แถวนั้นอยู่แล้วหน้าโรงพักอำเภออะไรอย่างเงี้ยเขาเรียกเลยไอ้โกมึงมานี่ดิมึงชั่งน้ำหนักดิถอดเสื้อผ้าบอกชั่งทำไมเดี๋ยวให้มึงต่อยมวยเฮ้ยครูผมต่อยมวยไม่เป็นบอกเออไม่เป็นไรชั่งก่อนเราก็ชั่งสามสิบสี่โลมวยเด็กอ่ะ
ปหกอ๋อ อืม เออ ตัวเล็กมากเลยนะสามสิบสี่โลปหก
สามสิบสี่โลตัวนิดเดียว
อืม อืม
แล้วก็เปรียบคู่มาจับคู่ได้เขาบอกเดี๋ยวมาซ้อมทุกวันเดี๋ยวเย็นก็ไปวิ่งต่อยลมเตะกระสอบทรายล่อเป้า
อ๋อ
ซ้อมสองคนกับเพื่อนคนหนึ่งสองคนมีสองคนเองไปซ้อมที่ไอ้ที่จอดรถรถดับเพลิงอ่ะตรงนั้นไม่มีใครเอากระสอบทรายไม่เป็นกระสอบทรายแบบว่าที่ค่ายมวยนะ
อ่ะเป็น
ถุงปุ๋ย
ถุงปุ๋ยไทยประดิษฐ์
ไทยประดิษฐ์เองถุงปุ๋ยข้างในก็เป็นขี้เลื่อย
อืม
เตะอยู่นั่นแหละเป้าอะไรก็ไม่มีต่อยมือต่อยลมร้องไห้เลยนะ
อืม อ่าฮะ อ๋อมือล่ออย่างเงี้ยแล้วก็ต่อยมือ
เอามือล่อใช่เตะลมนี่ร้องไห้เลยนะ
อืม ทำไมอ่ะ
มึงให้กูทำอะไรวะเนี่ยให้กูต่อยลมอ่ะเตะลมอ่ะ
เออ เออ
กูมาต่อยมวยมึงให้กูทำอะไรเนี่ยเราไม่รู้เลย
เออเออ
ร้องไห้นะบอกครูให้ผมทำอะไรเนี่ย
แล้วครูว่าไง
เออเนี่ยแหละแบบนี้แหละนักมวย
อืมแล้วหลังจากนั้นก็เคยขึ้นไปชกจริงๆไหม
ไม่เคยนะ
วิชามาเต็ม
มาเต็มครูสันก็ให้ให้มาเยอะจำได้มั่งไม่ได้มั่ง
เอาอ๋อโดนไล่ออกแล้วทำไงต่อทีนี้
ยัง ไม่ได้เรียนแล้วแล้วทำไมย่าต้องให้เราสามสิบบาททุกวันไปสมัครนี่เลยปั๊มเป็นเด็กล้างรถอะอัดฉีดอะ
อ๋อ เออ
เอออยู่ที่ปั๊มปากทางบ้านแพ้วอะปั๊มปตทอะไปล้างรถนั่นน่ะ
อืม อืม
สี่พันห้าร้อย เดือนหนึ่งจะออกเป็นวิกสิบห้าวันออกทีเดือนหนึ่ง
สองวีคสิบห้าวันออกทีหนึ่ง
สองวิก สิบห้าวันออกทีหนึ่งก็ไม่ค่อยเหลือใช้หมดใช้สารเคมีหมด
เพราะอะไร คือใช้หมด เริ่มใช้สารเคมีนี่ตั้งแต่ตอนไหนเพราะอะไรอ่ะเอามาจากไหนอ่ะ
ปหก ก็เห็นเพื่อนที่ว่าพวกพี่ๆอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยเขาทำอะไรกันวะขอลองหน่อยดิบอกอย่าลองเลยมันไม่ดีเออไม่เป็นไรเขาไม่ให้ลองเราก็ไม่ลองสุดท้ายเราก็มาขอพี่ที่เป็นทอม
อืม อือฮึ
บอกพี่ผมผมอยากลองเขาให้ตังค์เรามาสามร้อยเราก็ไปเอามาตัวที่เราไม่เป็นอ่ะปิดไฟใช้นะ
เพราะอะไรทำไมต้องปิดไฟใช้
<laughs> ไม่เข้าใจเหมือนกันอยู่อยู่บนบ้านเลยนะกลัวคนเห็นแอบ
อืม อืม แอบแอบกลัวย่าเยอะมาเห็น
อืมแอบ กลัวเห็นปิดห้องล็อกห้องนะอยู่ชั้นสามกลัวคนเห็นปิดไฟใช้มองไม่เห็นสุดท้ายนะเราก็ไม่ได้ใช้
อืม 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 เพราะอะไรอ่ะ
มันไม่ตรง <laughs> มันไม่ตรงอะ มันไม่ตรงอะม้วนแล้วมันไม่ตรง <laughs> หายหมด มีไปไหนหมดไม่รู้เมาอ่ะเมาตัวเองอ่ะกูทำอะไรวะเนี่ยไฟก็เปิดได้ไม่เปิดปิดไฟ
เออ อืมอืม
ไม่เป็นไรเว้ยช่างมันแค่ด่าตัวเองโง่ชิบหาย <laughs> ไม่เป็นเลยครั้งแรกเลยไม่ได้เข้าร่างกายเลยมองไม่เห็นเลยไม่เข้าอากาศหมดเลย
อ่า ก็คือเริ่มใช้มาเนี่ยคือเห็นจากพวกพี่ๆสภาพแวดล้อมรอบตัวเราถูกป่ะก็เลยอยากจะลีลอง
ใช่ ใช่ใช่ มันหอมไง
อืมแล้วสุดท้ายหลังจากวันที่ปิดไฟแล้วไม่ระเหยออกไปหมดเนี่ยก็ไปวันหลังก็คือได้ใช้
หอม ได้ใช้ก็ใช้เรื่อย
เปิดไฟแล้วทีนี้
ทีนี้เปิดเปิดไฟแล้วไม่ปิดไฟแล้ว
อืม
ก็เริ่มเป็นติดยาวเลยแล้วก็ไปทำงานปั๊มอ่ะ
อืม ก็คือเงินเดือนออกมาก็ไปเล่นหมด
เล่นหมดก็คือเบิกเฮียขอเบิกหน่อยชุดหนึ่งชุดหนึ่งก็สามสมัยก่อนชุดละร้อย
อืม คืออะไร
ตัวเล็ก
อ๋อคือเฮียเนี่ยเฮียเท่าแก่เราเหรอ
ชุดละร้อย ใช่เจ้าของปั๊มเจ้าของปั๊ม
<laughs> เจ้าของปั๊มด้วย
คือเขามีเลย
เอ
เราไม่ต้องไปเอาที่อื่น
เออ
เราเดินไปเลยเราล้างรถอยู่เงี้ยเราเดินไปเลยเปิดออฟฟิศเลย
เออเออ อืม
เฮียชุดหนึ่ง
อืม
อ่าเฮียเปิดเก๊เลยเอาเอาไปชุดหนึ่งโยนมาเลย
เออ อืม
แพ็คไว้เรียบร้อยเอาไปอ่าลงบัญชีหนึ่งร้อยโก
อืม เออ โกหนึ่งร้อยเบิกหนึ่งร้อย
หนึ่งร้อย เบิกหนึ่งร้อย
โอ้
ทุกวันวัน้ละหลายรอบอยู่เงินเดือนไม่ค่อยเหลือ
โอ โอ้ ไม่ไปไหนเลยเถ้าแก่นี่ฉลาดนะ
โอ้ยเก๋า
<laughs> ไม่ต้องไปไหนเลยนะ
เก๋า เก๋า
แล้ววันหนึ่งนี่เดินไปกี่รอบเดินเบิกกี่รอบโอ้
หลายรอบปั๊มปิดเย็นอ่ะผมยาวจะเรา
อ๋อไว้ผมยาวเลย
ไว้ผมยาวผมบ๊อบอะแรปเตอร์สมัยก่อนหน้าเหมือนจอนนี่เลยนะ
อืม ใช่เหรอวะ
นี่ไว้บ๊อบย้อมทอง
ยอแล้วมีทองแล้วก็
อ่าทองข้างหน้าเนี่ยเนี่ยถ้าไปเห็นตอนทำบัตรประชาชนครั้งแรกตอนอายุสิบห้านะเฮ้ยใช่เหรอเฮ้ยแม่งจอนนี่เลยนี่หว่า
แล้วก็ย้อมทอง โอ้ยไม่ใช่อ่ะแล้วพอทำเด็กปั๊มล้างรถไปอย่างนี้
นึกว่าพี่น้องไม่เบิกใครละ ล้างรถอยู่ประมาณปีหนึ่ง
อืม ปีนึงเลยเหรอแล้วเงินก็ไม่เคยไปให้ย่าให้อะไรบ้างเลยเหรอ
ไม่เคยก็ก็ระเบิกหมดระเบิกกับเฮียหมด
โอ้โห
เยอะสุดเลยนะเงินเดือนได้รับอ่ะไอ้แปดร้อยห้าสิบ
โอ้โห
มึงเหลือได้ไงว่าแปดร้อยห้าสิบนี่คือเยอะสุดเลยนะ
นี่ กูอยากจะบอกมึงนะยังเหลืออีกเหรอ
ยังเหลือ
คุยที่ถามไปวันหนึ่งเนี่ยเดินไปบ่อยไหมมึงบอกเดินไปบ่อย
เดินบอกมันมีเทศกาลไง
เออ
ปีใหม่
อืม
สงกรานต์อะไรเงี้ยสิบล้อมันเยอะพวกนี้มันจะเข้ามาคือว่ามาคือล้างเองล้างเองเลยล้างฟรีเลยนี่เลยของอยู่นี่ฉีดเลยฉีดให้ล้างเองเลย
ฉีดฟรีเลย
ฉีดฟรีแต่ล้างเองไม่คิดตังค์
อืม อืม
น้ำยามีเราล้างกันสิบล้อ
อืมเพราะอะไรอ่ะ
เงินมันดีเพราะว่ามีสิบล้อมาเพราะว่ามันปีใหม่ใช่ไหม
อ่าฮะ
รถดินอ่ะมันก็จะล้างทั้งคันเลยกลับบ้านพรุ่งนี้มันหยุดทีนี้เราไม่ต้องไปเบิกเฮียแล้ว
อ่า อืม มันได้เยอะไหมคันหนึ่งสิบล้อ
คันหนึ่งตอนนั้นมันร้อยสี่สิบก็เฮียหมด
อืม
เฮียหมดเจ๊หมดเฮียเจ๊ดีแต่เวลาสิบล้อมาเราก็เอาไงรถเราไงพี่รู้จักกันเอาเอาเลี่ยมๆเลยไปเข้าห้อง
เฮ้
<laughs> ไปเข้าห้องจุงมือเลยไปเข้าห้อง
ถ้าเรียมๆนี่เข้าห้อง
เข้าห้อง
ไปไหน
ไปเติมดิ <laughs> เติม
เนี่ยก็เนี่ย คุณถามว่าเออทำไมมันเกี่ยวอะไรกับสิบล้อมาแล้วมันได้ไม่ต้องไม่ต้องไม่เออเงินมันถึงเหลืออ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เอง
ใช่มันเป็นอย่างนี้เพราะว่าเราไม่ต้องไม่ต้องไปเดินไปเบิกเฮียไงเฮียชุดหนึ่ง
ไม่ต้องไปซื้อไม่ต้องไปเบิก อืม อืม
ชุดหนึ่งโลหนึ่งชุดหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยสาม
อ่า อ่า อืม
ไม่ต้องเฮียก็เศร้าไปช่วงเทศกาล
เออ
ไม่มีคนมาเบิกสิบล้อมีทุกคัน
โอ้โห ทุกวันนี้มีไหม
ทุกวันนี้ไม่รู้อ่ะไม่เจอแล้วอ่ะสิบล้อ <laughs> น่าจะเหมือนเดิม <laughs> น่าจะเหมือนเดิม
เออเข้าใจแล้วเอามันเป็นอย่างนี้เอองานงานถ้าแบบว่าเทศกาลใหญ่ๆอะนะเออก็จะ
ใช่ เทศกาลใช่ปีใหม่สงกรานต์อะไรเงี้ยมันจะมา
เงินจะเหลือหน่อยเงินเดือนจะเหลือหน่อยอ่า
เหลือหน่อยเหลือหน่อยเหลือหน่อยแต่เขาก็พาไปเที่ยวพาไปอะไรนะ
อ่ะ เฮียนะ
เฮียเจ๊ใช่ขาดเหลืออะไรก็บอกเขาได้
ก็เงินเราแหละที่เขามาพาไปเที่ยวเงินเราที่ซื้อ
อ๋อเงินเราที่ไปซื้อเออนั่นแหละใช่
กำไรเขา
นั่นแหละกำไรนั่นแหละ
เขาเขาคืนคืนให้ลูกน้องไงก็พาไปเที่ยว
ใช่แต่เขาเขาเฟี้ยวเขาเฟี้ยวเลย
อืมอ่ะหนึ่งปีเต็มๆแล้ว
เฮีย แล้วเราก็ไม่ได้ทำต่อ
เพราะอะไรเกิดอะไรขึ้น
ก็ไอเด็กร้านป่ายางไงบ่อยโกเดี๋ยวมึงมาอยู่กับกูเงินดีกว่าวะดีกว่ามึงล้างรถอีกมึงไม่ต้องทำเลยเลยเติมลมอย่างเดียวบอกเฮ้ยมึงพูดจริงปะเนี่ยเออเดี๋ยวกูไปอยู่กับมึงที่ไหนมหาชัยปั๊มบอทอเหมือนกันเออเดี๋ยวกูแอบไปกูไม่บอกเขาหรอกเราก็ไปนอนอยู่กับมันรถเจ้านายมันมารับ
อ่ะ
ปึ๊บเราก็นอนเลยขึ้นกระบะเลยนอนราบลงมาเลย
อ่ะ
กลัวเฮียเจ๊เห็นไปเลยมหาชัยมีห้องให้อยู่มีมอไซค์ขับอัดคันหนึ่ง เจ
อืม
อาร์ หนึ่งร้อยยี่สิบ
โอ้โห
ขับไปทำงานแล้วก็มีพี่อะไรไม่รู้อยู่จำไม่ได้อันนี้ก็เติมสายเขียว
ทำไมนะ สายเขียว
โอ้โหสายเขียวมาถึงเราเราไปถึงปุ๊บก็เติมก่อนสายเขียวแม่งหมุนดิไปไหนไม่ได้อะเราไม่เคยอะเช้าไปทำงานบอกมึงต้องทำอะไรมึงเติมลมอย่างเดียว
อืมจำคำพูดนี้ได้
เออเติมลมอย่างเดียวเช็คลมเติมลมแค่นั้นพอทั้งวันไม่ได้พัก
อืม โอ้
โอ้โหแล้วแม่งสิบแปดล้อโอ้โห
โห โอ้โห
มึงเอากูมาทำอะไรเนี่ยโอ้โหเหล็กแป๊บอันนึง
โอ้โห โอ้ย เออ
เคาะไปเด้ป้อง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 ตามล้ออ่ะ
อ่า
เคาะเคาะเคาะฟังยางได้ใช่ไหมอันไหนอันไหนมันมันอ่อนอันไหนมันแข็งแล้วแล้วเคาะเคาะ
อ่า อืม
ต้องเติมทุกล้ออ่ะ
โอ้โห
โอ้โหแล้วแม่งรถโคตรเยอะ
แล้วสิบแปดล้อด้วยคันหนึ่ง
สิบแปดล้อมันเป็นช่วงที่แบบปั๊มเนี้ยมันอยู่ตรงแบบว่ารถมันออกมันต้องมาจอดปั๊มเนี้ยแล้วมีสิบล้อสิบแปดล้อ
อืม โอ้โห
โอ้โห พอสามวันคือกูจบแล้วกูกลับดีกว่า กูไม่อยู่กับมึงแล้ว
คือ
มันไม่ไหวมันไม่ไหว
มึงไม่บอกให้ละเอียดอย่างนี้วะเออถ้าเป็นรถธรรมดายังไม่เท่าไหร่
มันจะมีไอ้ที่ไอ้ที่เช็คลมอ่ะมันจะมีลิ้นออกมาใช่ไหม
อืม อ่าฮะ
คือเราเสียบไปปุ๊บมันจะเด้งขึ้นมา
อ่า
ว่าลมเท่าไหร่ถ้าลมอ่อนคือเราเติม
อ่า อืม
สายสายลมเราก็จะลากมาเติม
อืม
มันไม่ไหว
แต่เพราะมันทั้งวันไงใช่ไหม
มันทั้งวันเราไม่ได้พักโอ้โหมึงนอนรอเปลี่ยนยางอย่างเดียวมึงซับหมาเลย
<laughs>
กูนี่เดินหน้าไหม้ตัวดำ
เงินเดือนเท่ากัน
โอ้โห นิดเดียวสี่พันห้ากับห้าพันห้าพันหนึ่ง
ห้าพันห้า อืม
ไม่ไหวของก็ไม่มีเบิก
โอ้โหเท่าแก่ไม่เฟี้ยว <laughs> ไม่มีให้เบิก
โอ้โห ไม่เฟี้ยว ไม่มีเบิกมีแต่สายเขียวเราไม่ได้สายนี้อ่ะ
ก็เลย อืมสายปุ้นนะฮะอืมแล้วทำไงสามวันที่ทำไปก็
เออ ออกก็คือว่าไม่เอาอะไรเลยคือว่าเราก็ออกแล้วก็กลับบ้านมาอยู่บ้านเหมือนเดิม
ออกเลย อืม แล้ว อืม
อยู่บ้านก็ทำความสะอาดล้างบ้านถูบ้านล้างจานอะไรเงี้ยปกติอยู่กับย่าอยู่กับอาแล้วก็หนีมาอยู่กรุงเทพเลย
อยู่กับย่า เกิดอะไรขึ้นทำไมถึงหนีมา
ไม่อยากอยู่บ้านแพ้วแล้วเราล้างห้องน้ำอยู่เราก็ไปอยู่กรุงเทพดีกว่า
คือคิดขึ้นมาเองเลย
ใช่มันปึ้งขึ้นมาล้างขัดห้องน้ำอยู่อะ
เออ
ล้างขัดขัดขัดเฮ้ยอยู่กรุงเทพดีกว่ามาเลยนั่งรถมาเลยมาลงมหาชัยแล้วก็ต่อที่บขสมหาชัย
อ่าฮะ
มาลงสี่แยกท่าพระนั่งมั่วด้วยนะมีตังค์ยี่สิบบาทนะคือมาเลยนั่งรถจากบ้านแพ้วไปมหาชัยเจ็ดบาทแล้วก็ต่อรถแดง
อืม
สิบบาทเขาถามว่าลงไหนบอกตรงสะพานสะพานไหนบอกสะพานน่ะสะพานที่มีรถวิ่งเดี๋ยวถึงเดี๋ยวผมบอกปุ๊บมานั่งไว้เรื่อยเราเห็นตรงท่าพระไงมันเลี้ยวไปท่าพระรถเข้ากรุงเทพตรงท่าพระมีสะพานใช่ไหมข้ามแยกอ่ะเราก็บอกพี่จอดเลยบอกมันเลี้ยวซ้ายจะไปเพชรเกษมเราก็เขาจอดจอดเสร็จเราไปไม่เป็นดิ
เออ ตรงแยกหน้าผาไม่เหรอมันก็อยู่ตรงช่วงหน้าผาไม่เหรอ
ใช่เราเคยมาแต่นี่ไงเราไม่รู้ตรงนั้นคือตรงไหน
อ่า
เราเห็นว่าเป็นสะพานแล้วเราก็จอด
จะบอกว่ามันผิดจุดจุดที่เราเคยมาลงอ่ะ
ลงผิดที่ จุดที่เราเคยมามันคนละที่กันไปไม่เป็นดิ
เออ
ยี่สิบบาทอ่ะใช้ไปสิบเจ็ดบาท
อืม เหลือสามบาท
เหลือสามบาททำอะไรอ่ะน้ำเก๊กฮวยแก้วหนึ่งสองบาท
อ่าเออ
นั่นแหละจบเหลือบาทหนึ่งเอาแล้วกูมัวแล้วทีนี้
เอาละ
กูจะไปไงต่อวะเนี่ยเราวัดสังฆจายอยู่ตรงไหน
เออ เออ
มันใกล้กันแค่เดินไปหน่อยก็วัดสังฆจายแล้ว
ใช่ก็ถึงบอกว่าสภาพแวดล้อมมันผิดจุดมันทำให้เรามองว่าเอาเฮ้ยที่นี่ที่ไหนแต่ถ้าลงในจุดที่เราเคยลงอ่ะเราจะจำได้ว่าเราจะไปตรงไหนต่อ
ผิดจุด ใช่ จำได้แต่ก่อนนี้ขึ้นกรุงเทพจะไปนี่รถไฟ มหาชัยวงเวียนใหญ่แล้วจะเดินมาต่อรถสองแถวจอดหน้าวัดสังกระจายเห็นว่ามันจะมีรถรถสองแถวสีแดงอ่ะ
อ่าสีแดง
จอดหน้าวัดเลยแล้วจะเดินเข้าบ้านได้
อืม
แต่เรามาทางนี้ไงเราก็เลยมั่วตรงโรงเรียนสายวสิทธิ์เราก็เดินวนอยู่นะสี่แยกแล้วก็เดินวนอยู่นะไปถึงโรงเรียนสายวสิทธิ์มันมีมอไซค์วินจอดอยู่เราก็เรียกเลยมอไซค์วิน
แล้วทำไง แต่เหลือตังค์บาทเดียวนะ
เหลือบ้านเดียวกูต้องไปหาตาเว้ยไปวัดเครือวันตานอนวัดเครือวันนะขายบ้านที่วัดหงส์แล้วตาเขาไม่ชอบอยู่ไหนเขาก็เลยไปอยู่วัดไปนอนศาลาตรงบ่อเต่ามันจะมีบ่อเต่าวัดเครือวัน
อ่า เออบ่อเต่าวัดคือวัดอ่ะ
อ่าจะมีศาลาเคยเจอไหมจะมีตาแก่ๆนอนอยู่อ่ะตาผมเองนะ
เออ เฮ้ย ไม่คิดนะนะว่าใช่ว่าเป็นตาของหนูฮกซุน
ตาผมเอง นั่นแหละเสียตรงนั้นแหละ
เป้าหมายเพื่อที่จะไปหาตา
ไปหาตาเพื่อที่ว่าให้ตาจ่ายค่ามอไซค์
อืมแต่ตอนนั้นรู้เลยไหมว่าตาขายบ้านแล้วไปอยู่ตรงที่วัดเครือวันอืมครับผม
นั่นแหละ รู้แล้วก็เลยนั่งไปปุ๊บไปถึงตาถามมอไซค์วินเท่าไหร่บอกแปดสิบ
โอ้โห
บอกตาขอตังค์แปดสิบ
อืม
จ่ายค่ามอไซค์มาอยู่กับตาอยู่ที่ศาลานอนศาลา
ก็นอนที่ศาลาวัดนะ
เอ่อ นอนสลับฟันปลา
ใช่เหรอ
คือเหมือนในคุกเป็นเตียงไม้อะไอเตียงแค่นะ
หัว อ่า อ่าฮะเออเตียงแคบมา
เออแล้วก็มีมุ้งมุ้งทหารสีเขียวนั่นน่ะแล้วก็นอนสลับฟันปลากับตา
เฮ้ย
คือฝนตกก็สาดอ่ะนั่นน่ะนอนอยู่กับตาเราไม่อายอยู่แล้วตาเราตาเรายังอยู่ได้เลยเด็กแถวนั้นก็มองมึงอย่ามาทำอะไรตากูนะเรารักตาใช่ไหม
เออ อ่า
ตาก็อยู่เราก็นี้เราก็เอาไงต่อวะเดี๋ยวไปหาพ่อปื๊ดคือเป็นน้องแม่เดินนะไม่มีตังค์นะไม่ขอตานะเดินในชีวิตนี่เดินอย่างเดียวเลยนะ
คือใคร โอ้โห
จากวัดเครือวันเดินไปบ้านพักรถไฟบางกอกน้อย
บางกอกน้อย
ใช่
หูยเป็นกิโลมานะ
ก็ได้ มันก็ไม่ไกลสำหรับเราอะใช่ไหมก็ไปซอยสี่ไปอยู่ซอยสี่ไปมีพี่สาวอยู่สามคนลูกพี่ลูกน้องเป็นน้องเป็นเป็นลูกของพ่อปื๊ดผู้หญิงนะ
เออ อ่า
สามคนผู้ชายสองคน
อืม
ลูกเขามีห้าคน
ก็คือลูกนะ
ลูกน้าน่ะเราก็ไปอยู่นั่นน่ะเราก็อยากนะเอออยากเติม
อืม อยากเบิกอยากเบิก
อยากเบิกเฮียไม่อยู่อยากเบิกเฮีย
อยากเบิก นึกถึง นึกถึงเฮียเลยอะ
คิดถึงเฮียเฮียอยู่ไหน เฮียอยู่ไหน
คิดถึง อืม
เราก็เอาไงดีวะต้องรู้จักเด็กกรุงเทพเว้ยเพราะเราไม่มีเพื่อนเด็กกรุงเทพเราเด็กบ้านนอกอะทำไงดีวะแล้วมีเพื่อนพี่สาวมามันมาที่บ้านโหทรงนี่กวนตีนมากเลยนะเดินแบบสักสองข้างนะใส่ต้มหู
อืม โอ้ยสักล้นแขนเลยป่ะ
เดินมา นี่แขนสั้น
อ๋อสักแขนสั้น
อ่าไม่มีตัวไม่มีตัวไม่มีสักแค่แค่นี้แขนสั้นเดินแบบเดินมาแบบจิโก้ใครวะบอกน้องกูบอยหนูเนี่ย
เดินแบบนี้เหรอ อ่า อ๋อตอนนี้เป็นตอนนี้เขาเรียกกันหนูแล้ว
หนูแล้วหนูแล้วมานี่มานี่จะเป็นเรียกหนูเรียกหนูแล้วทางแม่เรียกหนูแล้ว
อ่า จากโกเป็นหนูแล้วอืม
เป็นหนูแล้วไอ้หนูเพื่อนพี่เราก็บอกอะแล้วผมต้องยกมือไหว้มันปะบอกเฮ้ยมึงกวนตีนนี่หว่าบอกกูไม่ได้กวนตีนแล้วกูต้องยกมือไหว้มึงปะบอกเฮ้ยไม่ต้องหรอกมึงเพื่อนกูเลยมันรุ่นพี่
อ่าฮะ
เดี๋ยวไปกับกูเนี่ยบอกมึงจะพากูไปไหนมีเปล่า
อืม
ถามก่อน มีเปล่า ถามแม่งก่อน มีเปล่า ถาม บอกมีอะไร
เออ
มีเปล่ามีกูเติมเปล่า
เออ เออ
บอกมึงจะเอาเหรอมีมีกูไปไปเลยโอ้โหห้องมันนะห้องมันเล็กกว่านี้อีกนะมีเตียงนะหกฟุตนะทางเดินต้องแบบว่าเดินเหมือนปูอ่ะเดินข้างๆอ่ะ เดินไม่ได้นะต้องเดินแบบนี้นะมันพักรถไฟอ่ะโอ้โหแล้ว
พื้นที่ขนาดนั้นขนาดนิดเดียวเองนะเออ
โอ้โหใช่นิดเดียวอุปกรณ์เต็มเลย
โอ้โห
กูมาถูกที่แล้ว
โอ้โห กูเจอแล้ว
ถูกทางแล้วมึงมึงคนที่กูตามหาอยู่
เออ
มึงคนที่ใช่ดีใจมากเลยที่มาเจอมึงขอบคุณมากเลยที่มึงเดินมา
เออเออ
ปึ๊บเราก็เออไปแล้วมึงมีวะเนี่ยมีใส่เลย
อ่ะแล้วไงต่อ
ปึ๊บเราก็อยู่เงี้ยแล้วมันมีงานวัดงานวัดหลวงพ่อปดน้อย
ก็ซีกันไปปริยายเลย
สีกันเลย
บอกชื่อได้ไหมคนนั้น
ชื่อตูนตอนนี้ไม่รู้อยู่ไหนตายไปยังไม่รู้ไม่เจอเลย
ตูนใช่ไหม อืม
หรือว่าติดอยู่ไหนไม่รู้สีกันเลยเป็นเพื่อนกันเลยเพื่อนรุ่นพี่
อืมแถวนั้นเขาเรียกว่าตูนตูนอะไร
ตูนตูนซอยสี่เนี่ย
ตูนตูนซอยสี่
ใช่ตูนซอยสี่จะรู้เลยเดินนี่
อ่ะ เผื่อดู
ปะ
อี พี เราอยู่เดี๋ยวไม่แน่อาจจะติดต่อมาเออ
อ่า ไอตูนไอตูนนี่เดินอย่างนี้เดินแบบจิโก
เออ เออ
ปะแป้งใส่ต้มหูทรงแบบว่าโดนต้นตีนอ่ะไปไหนหน้าโดนไปไหนก็หน้าโดนต้นตีนอ่ะเห็นแล้วยังหมั่นเลยนะ
น่าโดนอ่ะไม่
เห็นแล้วยังหมั่นเลยนะ
อย่าว่าแต่คนอื่นเลยคู่เลย
เยอะกูยังหมั่นมึงเลย ทรงมึงเยอะเหลือเกินอ่ะแหมเดินมึงจะเดินติดถึงไหนเนี่ยติดหูอยู่แล้วไหลมึง
บอกกูเมื่อยแทนเลยอ่ะ
โอ้เออมึงเดินได้ไงเนี่ยเดินอย่างเงี้ยตลอดเลยโอ้โหเดินธรรมดายังเมื่อย
เอออืมอืมแต่ก็ตีคู่กันมา
มันมีความสามารถนะนะ ตีคู่เลย
อืม
สีปึกเลย
อ่า
มีงานหลวงพ่อปดน้อย
อืม
สิบวันงานประจำปีมีทุกปีนะหลวงพ่อปดน้อยเราก็ไปตูนบอกเดี๋ยวไปกูไปสมัยก่อนก็หงแบนหนึ่งหกสิบบาทกบบ้านนอกโหเหน็บนี่เป๋าหลังเป๋าหลังไปเลยรถบัมสมัยก่อนต้องรถบัมวัยรุ่น
ครับ อืม เพราะว่าที่เป็นรถบัมแบบมีเพลงด้วย
มีเพลง
วัยรุ่นก็จะไปรวมกันอยู่ตรงนั้น
ใช่มันจะรอบเลยนะ
หญิงสาวชายที่แบบวัยรุ่นอยู่ตรงนั้น
ตรงนั้น ตรงนั้น
อืม
จะตีกันก็ตรงนั้น
อ่าอ่ะทีนี้เหน็บ
ไปเลย เหน็บเลยแล้วเปิด
โอ้แล้วไปการ์ตูนด้วย
ไปกับตัวเราก็เดินอย่างนี้อยู่แล้ว
โอ้ยอืม
สไตล์เราแบบว่าแบบไอ้นี่อยู่แล้ว
อ่า
จิโกะบ้านนอกแล้วผมบ๊อบยาวย้อมข้างหน้าด้วย
นี่ยังไม่ทิ้งนะทรงสียังไม่ทิ้งนะ
เดินเลย ยังยังยังอยู่ยังอยู่เราเดินไปเลย
ยังอยู่ อืม
เจอพวกมันอ่ะพวกไอ้ไอ้แก๊งเนี้ย
แก๊งไหน
ไอ้แก๊งโอรสเนี่ย
เอาละเออเราจะได้รู้แล้วนะว่าหนูฮกซุนกลายมาเป็นมาอยู่ในแก๊งรถอะไรคือมันคาบเกี่ยวในเรื่องนี้ใช่ไหม
เนี่ยมันต่อเนื่องเลยเรามาปุ๊บมาเจอพวกมันเนี่ยไอ้ตูนพี่พวกมันพี่ตูนสวัสดีครับเฮ้ยนี่เพื่อนกูชื่ออะไรไอ้นี่ไอ้หนูเพื่อนกูพี่หนูสวัสดีครับพี่หนูสวัสดีครับบอกเออสวัสดีสวัสดี
เอาละเอาละมา
ไอ้เหี้ยแม่งยกมือไหว้หมด
แล้วมึงจะหัวเราะทำไมเดี๋ยวก่อน
เออ ยกมือไหว้หมดสวัสดีครับ ไอ้เหี้ย
แต่ในใจมึงหัวเราะนะแต่คือรับไหว้รับไหว้รับไหว้เออแต่รับแต่ทรงกันรับไหว้เออสวัสดี
ในหัวในใจในใจในหัวเราะเออ อ่า ทรงเราโตอยู่แล้วทรงเออหวัดดีก็หวัดดีก็รุ่นเดียวกับกูอ่ะกูสิบสี่มึงไหว้อะไรกูพวกมึงก็พอๆกูนี่แหละใช่ไหมไอ้ตูนยังรุ่นพี่เราเลยยังเรียกกูมึงเลยใช่ไหม
อ่า แต่ในใจหัวเราะ เออ เออ ตูนรุ่นพี่เราประมาณกี่ปี
ประมาณสามสี่ปี
โอ้ยเขาสิบเจ็ดกูมึงเพราะเราคบกันแบบเป็นเพื่อนแล้ว
กูมึงเหมือนกันเรา เป็นเพื่อนเลยเจอกันคือเป็นเพื่อนกันเลยกูมึงเลย
อืม จำได้ไหมกลุ่มนี้ที่ไหว้มีใครบ้าง
ไอ้ปา
เปารถ
ไอ้ตีเนี่ยไอ้โอ๊ตไอ้มาดไอ้ไอ้เค
เออ อืม อืม
ไอ้เจ้าโอ้ยเยอะมากไอ้พศพศเสียไปแล้วนะ
เออ อืมที่พูดมานี่แก๊งโอรสหมดเลย
ไอ้แก๊งโอรสเลยไอ้นะนี่ไอ้นะไอ้บอล
อืมอืม ศูนย์หนึ่งอ่ะเอออืม
เออโหทั้งนั้นศูนย์หนึ่งเลย
อ่าฮะ
เด็กทอปอไอ้พวกเนี้ยทอปอชิโนรสสวนนันนัน
อ่า ถ้าให้ฟังมึงนึกถึงใครวะกูนึกถึงไอ้ปลาโอรส
ไอ้
มันเล่า
เฮ้ยไม่ไหว้จริงไหว้หมด
มันเล่า มัน มันเคยเล่าไว้แล้วนี่ไง
ไอ้บังไอ้บังพุทธเนตรไหว้หมด
อืม
เราก็มานั่งกินใช่ไหมไอ้ตรงไอ้รถบัมอ่ะกินหงหงทองนะแบนหกสิบบาทเราก็ถามเลยบอกเฮ้ยกูถามจริงวะพวกมึงอายุเท่าไหร่วะกูมึงเลยนะ
อืม อืม อ่า อ่า
ไม่มีผมแกไหมสิบสามสิบสี่บางคนก็สิบสามบางคนก็สิบสี่
อืม
ไอ้ปิ๊กนี่เยอะอายุเยอะกว่า
ปิ๊กโอรสอายุเยอะสุด
ใช่ เยอะสุดเยอะกว่าปีนึงมึงเขารุ่นเดียวกับกูเนี่ยแล้วมึงจะไหว้กูทำไมต่อไปไม่ต้องไหว้กูแล้วนะแล้วมึงไม่บอกกูตั้งแต่แรก
อืม ใครพูด
พวกมันไอ้เคไอ้ปลาอะไรพวกเนี้ยแล้วมึงไม่บอกกูตั้งแต่แรกให้กูยกมือไหว้มึง
เออ
กูจะไปบอกมึงยังไงมึงเจอหน้ากูมึงก็ยกมือไหว้กูแล้ว
เออ
ใช่ไหมเฮ้ยไม่ต้องไหว้ไม่ต้องไหว้รุ่นเดียวกันแล้วกูจะรู้เหรอไม่ต้องไหว้คือเพื่อนกันก็เลยมาอยู่กับพวกมันเนี่ย
ใช่ เออ
จรวดเนี่ยวิ่งเข้ามาแล้วหัวเข่าอ่ะเขาเรียกว่าจรวดหน้าอกอ่ะตึ้ม
อืม กี่ที
สาม
สามที
ต้องรับให้ได้นะทีเดียวกูจะตายอยู่แล้ว มึงสามเลยเหรอทีเดียวก็ลงมาอย่างนี้นะ
อืม
สามก็เดือกเงี้ย
อืม
ป่องนมเงี้ยห่อผ้าไอเนี่ยเสื้อเสื้อกาหารอ่ะตีอย่างเงี้ยกระเดือก
อ่า อืมตีกระเดือก
โอ้โหมึงคิดกัน
เราก็กัดฟันกัดกรามเก่ง
คิดกันได้ไงโอ้โหถ้ากระเดือกกูแตกมันทำไงตายนะพวกมึงคิดได้ไง ระบบอะไรของพวกมึง
แต่กูก็ให้มันทำ
ต้องทำต้องให้มันทำ
เออ อืม
ยอดบ้าต้องโดนใครเนี่ยอยากจะเป็นยอดบ้ามันต้องโดนจุดเนี้ย
ก่อนจะจากกันไปนะครับสำหรับใครที่สนใจเสื้อช่องกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่นะครับตอนนี้สามารถสั่งจองได้แล้วเป็นผ้าเนื้อดีใส่สบายถ้าใครสนใจสั่งซื้อได้ที่เพจกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่นะครับ